มาแล้วครับไถกลับมาทางเก่า เนี่ยครับ เพื่อบ่ให้มันเป็นคู่สูง อ่าเห็นว่าไถเบิกออกแล้วก็ไถกลับขึ้นมาอ่ามาไปเมืองมาเนี่ย เห็นไหมครับ ป่านเท้าเบิกออกแล้วก็ไถตบเข้าไป มันก็จะเพียงกันที่เก่านะครับผม จับงานใหม่แล้วครับผม งานเมื่อกี้ไถทางหุ่นนะครับ ไถนี่มาจับงานใหม่ทางนี้ นะครับข้างล่างก็เป็นให้หน้า <laughs> หน้าหมูเก้งๆอยู่ ยันตะลมแล้วปัญหามันอยู่แก่แก่นี่พี่น้องนี่ ครับแก่นี่ มันเห็นดินเหลืองๆแน่นะเอาจากเอาแน่อยู่ได้พี่น้องเลย เอา ไอ้มันจะไทยเป็นไดมั่งได แต่ว่าคือสิบลมเดี๋ยวพี่น้อง เห็นแล้วดินเหลืองๆนั่นละอันตราย นะครับดินเหลืองๆนี่เอาแน่อยู่นะ แต่ว่าคือสิบ่มีปัญหาดอก เพราะว่าฝนถิ่มช่วงโดนอยู่ อู้แต่ว่าเอา <laughs> แต่ว่ากับว่าแน่ได้พี่น้อง มองดินเหลืองๆนี่อันตรายอยู่ นะครับบางคนก็จับบางคนก็จับงานแบบนี้นะพี่น้อง ไถเปิดไถเปิดหน้าแรก นะครับไถเปิดหน้าแรกอ่ะคนจะไถเบิกออกแล้วก็จะไถตบเข้ามาทีนึงนะ เพื่อ เพื่อหยัง เพื่อบ่ให้มันสูงนะครับ เวลา เวลาเข้ามาไถน่ะ มันจะเป็นคู่นะครับถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ มันก็แล้วแต่วิธีไผมันนะครับลางเทื่อกะ หันแล้วเฮาแลนหันเฮาแลนมาไล่นี่เฮาก็แลนกลับห้อยเก่าเลยก็ได้ครับ แต่ว่าแต่วิธีนี้สิชัวร์กว่าครับผม นี่ครับไถเปิดคางออกสองขางแล้วก็ต้องไถตบเข้ามาใหม่ นะครับ ถามเมืองถามเมืองพี่น้องเพิ่นจะไถกลับมา มาแล้วครับไถกลับมาทางเก่า เนี่ยครับ เพื่อบ่ให้มันเป็นคู่สูง อ่าเห็นว่าไถเบิกออกแล้วก็ไถกลับขึ้นมา อย่าลมเด้อไอ้เอ้ยโอ้ยเป็นแต่ลมเนี่ย เสียวอยู่เด้อครับถ้าดิน ถ้าดินเหลืองๆเนี่ยอันตราย แต่บ่ใช่ปัญหาดอกแรงอยู่แล้ว โอ้โห เย็บเย็บเย็บ อ่ามาไปเมืองมาเลย ได้ไหมครับ ป่านเท้าเบิกออกแล้วก็ไถตบเข้าไป มันก็จะเพียงกันที่เก่านะครับผม นี่แหละครับถ้าผู้ใดไปไถรับจ้างแนะนำให้เฮ็ดแบบนี้เด้อ เจ้าของเจ้าของให้เขานี่มักขนาดได้เฮ็ดจังสิ นะครับให้เขาจะเอาสิบ่สูงมันสิบ่เป็นกันแท้นะ นี่ครับนี่ นี่คือเฮ็ดแบบวิธีนี่คือถือวิธีที่สุดแล้วครับผม นี่แหละพี่น้อง อันใดดีก็เก็บไว้อันใดบ่ดีก็ทิ่มไปเด้อพี่น้องเด้อ บางที่ช่องผมก็มีไรสาระแน่ <laughs> มีสาระแน่ก็จะถือโทษกดเครื่องกันเด้อพี่น้อง เอาไปชมรถไถกันต่อเฮา อ่าพี่น้องมาชมรถไถกันต่อเฮาบ้านนี่ หลังจากที่ เพิ่นได้จับงานใหม่แล้วนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็ไถง่ายแล้วพี่น้องมันเป็นปลามันเก่า นี่ครับพ้นๆตะปูออกไป ไถง่ายแต่ว่าเจ๋ข้างล่างอันตรายแน่จักหน่อยครับผม นะครับดินเหลืองๆเนี่ยอันตรายนะครับ อย่ามันลมมันเป็นยังดอกพี่น้องเลย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม เลี้ยวๆบ่ต้องอีหยังมากมายครับ ยันเต็มเมบแล้วผม ดินมันอยากบวมอยู่นะครับ ข้างล่าง เสียงอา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 มาแล้วครับผม โอ้ยฟังไกลๆเลยเสียงมวนดีเลยครับรถหกสูบ ดินอยากบวมอยู่นะครับผม ยันตะลมละ <laughs> เอาโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็พามาชม เจ็ดแปดสี่ศูนย์เทอร์โบไถเปิดหน้าดิน หางพรวน แปดจานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันไหมคลิปหน้านะผมสิไปทายขั้นใดไปทายวิสัยฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ